ต่อกวางเอ้ย คันไป นา ให้เบิ่งไป ใส่พ่อ งามโอ้ยโอ้ ยโอ้ยเด้ นอง โอ้เกือบใจขาด เมื่อยก็เมื่อย โอ้ยได้ย้อนมาไล่เด้อนี่เด้อคันบ่มีมาไล่ไปบ่ได้
สวัสดีค่ะ Ying แสงทองฟินแลนด์นะคะ มื้อนี้นะคะ หลังจากไลฟ์สดแล้วครั้งที่ สิบแปด ผ่านไปนะคะ Ying ก็มีความรู้สึกว่าก่อนอื่นต้องขอบคุณ FC นะคะ FC ทั้งหลายที่มอบมาลัยออนไลน์ให้ Ying นะคะ ก็จะมีแม่ติ๋มเบลเยียมนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะจากแดนไกลเลยนะคะ ที่ยังอุตส่าห์เอ็นดูน้อง Ying นะคะ แล้วก็ส่งพวงมาลัยให้มาเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ พี่นนท์นะคะ พี่นนท์พิษณุโลกค่ะ มอบให้น้อง Ying นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่นนท์อยู่ไกลก็ยังโทรมาหาแล้วก็ยังแชทมาหาน้อง Ying ตลอดนะคะ ที่ยังทุกชะตากันแล้วก็ฮักและก็เอ็นดูน้อง Ying มากๆเลยนะคะ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะคะ พี่คำเปลี่ยนนะคะ ที่มอบมาลัยออนไลน์ให้ Ying มื้อนี้นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ เป็นรอบแรกที่ Ying ได้มาลัยหลายขนาดนี้นะคะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ กะมื้อนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากเอามาลัยออนไลน์ค่ะ ไปเซอร์ไพรส์คุณแม่นะคะ ให้คุณแม่เป็นเทื่อแรก เพราะว่า สิ่งที่เฮาได้มานะเฮาก็อยากมอบสิ่งดีๆให้กับผู้มีพระคุณของเฮานะคะ เพราะว่า Ying กะมาอยู่นำเพิ่นตั้งแต่อ่าเดือนที่แล้วแล้วนะคะก็บ่ได้ช่วยเหลือหยังเพิ่นหลายเลยค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดงานนะคะช่วงนี้ก็มาอยู่นำเพิ่นก็เลยพอเฮาได้รายได้นะคะ จากส่วนนี้ก็เลยอยากไปมอบมาลัยออนไลน์ให้เพิ่นนะคะ ไปเซอร์ไพรส์เพิ่นค่ะ เบิ่งว่าเพิ่นสิดีใจส่ำใดนะคะ พี่น้องย่างไปสดๆเลยค่ะ ไปค่ะเพิ่นสิว่าจั่งใดนะเพิ่นเกลี่ยไก่อยู่ค่ะ ยังจ่มอิหยังอยู่ค่ะ สงสัยสิอยู่ในครัวแล้วค่ะ <laughs> มันเรียวจริงๆค่ะ คุณแม่ทำอะไรคะ
โอ้ยแม่กำ
ค่ะ
ไก่หยัง
ยังจมขาเกียร์ไก่อยู่
ขามีขาเดียว
<laughs> คนขายอาหารไก่
อืม
ค่ะวันนี้กะได้มาลัยออนไลน์นะคะมาเซอร์ไพรส์คุณแม่ค่ะกับมอบเป็น
โอ้โอ้ยอย่าฟ้าวได้เงินหลายนั่งก่อน
มาลัย <laughs> กะขอบคุณนะคะ
โอ้ยอย่าฟ้าว
ก็ยังไงนะ
นั่งยากอึด
แขนขา
อืม เจ็บขา
ค่ะ วันนี้นะ บ่ได้ให้เพิ่นตั้งตัวค่ะย่างมาโลด <laughs> เพิ่นก็เลยแบบว่ามีนิดนึงนะคะเอาเรียวๆเลยนะคะกะขอบคุณมาลัยออนไลน์นะคะจากพี่นนท์อ่าพี่คำเปลี่ยนนะคะแล้วก็พี่ติ๋มเบลเยียมนะคะมื้อนี้ก็ขออนุญาตมอบให้คุณแม่เพราะว่ากะมาอยู่นำเพิ่นบ่ได้ซอยเหลือหยังเพิ่นหลายนะคะมื้อก็เลยอยากให้เป็นอันนี้เป็นมาลัยน้ำใจนะคะมอบต่อให้คุณแม่นะคะกะคุณกำลังใจที่ดีที่สุดก็จากแม่นี่ล่ะค่ะแล้วก็กำลังใจจาก FC นะคะก็เลยอยากให้เพิ่นนะคะมื้อนี้ ให้คล้องข้อให้อยู่บ่จ๊ะ <laughs> คล้องข้อให้คุณแม่
นะ
ขออนุญาตค่ะ
อยู่ดีมีแฮงขอบคุณหลายๆเด้อขอบใจหลายๆผู้เอามาให้ก็ได้ผู้เป็นมาลัยออนไลน์ก็
ค่ะ นี่
ให้ทำมาค้าขึ้นเด้อให้อยู่ดีมีแฮงประสบการณ์สำเร็จทุกอันทุกอย่างผู้ให้มาลัยออนไลน์ออนไลน์ก็ได้แต่ว่าบัดหน้าพวงใหญ่ๆก็หนีเด้อเอาสีม่วง <laughs> สีม่วงพร้อม
บอกอยู่
ขอบคุณหลายๆทำมาค้าขึ้นดีๆ อายุดีมีแฮงอย่าเก็บอย่าไข้เด้อสาธุอืม
ค่ะก็เป็นมาลัยน้ำใจนะคะจาก FC ค่ะเพิ่นให้มาแบบดีใจแห้งค่ะดีใจหลายๆค่ะรอบที่แล้วค่ะอาจจะเฮ็ดได้บ่เต็มที่ก็ต้องขออภัยหลายๆก็อาจจะ มีความกังวลอยู่เพราะว่ารอบล่าสุดนี่ก็เป็นครั้งที่สองนะคะ Ying ก็จะฝึกซ้อมให้หลายกว่านี้แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้ค่ะรอบนั้นก็ยังกังวลอยู่ค่ะเพราะว่ามันเปลี่ยนท่าใหม่พร้อมเพิ่มท่านิดนึงแล้วก็กังวลย้านเต้นบ่ถูกเพิ่นก็ขอโทษหลายๆค่ะบ่รู้ตัวคือกันว่าเจ้าของเป็นหยังคือบ่ยิ้มก็คาแต่กังวลค่ะรอบต่อไปจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณหลายๆสำหรับมาลัยออนไลน์มื้อนี้
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อ
นะคะ
ฝากน้องหญิงนำแน่
ค่ะสิรำให้เพิ่นฟัง
เพิ่นบ่ โอ้
ว่าถ้า
ลำ <laughs> ลำบ่ทันได้ดอกเดียวนี่เมื่อยบ่ค่อยมีแฮงบ่ค่อยสำบายนะมีแต่เจ็บแต่ป่วย
เออ
จังว่าลูกมาบ่มีงานสิเฮ็ดสิทำก็เลยไปเฮ็ดนำเพิ่นเพิ่นมาเอิ้นก็ดีหลายแพรวพราวก็ได้จั่งแม่นเพิ่นดี
งานค่ะ
ขอบคุณแพรวพราวหลายๆ ที่ให้อั่น ไปเฮ็ดนำจักเฮ็ดอิหยังบุล่ะแม่บ่รู้
เป็นไลฟ์สดค่ะเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดค่ะ
เออไปไลฟ์สดนำ จ้ะ ก็ดีคักแล้วให้ส่ำนี้ก็เป็นขอบคุณมากมากมากๆเลยได้ส่ำนี้เทื่อเล็กเทื่อน้อยแต่ว่าให้ดู๋ๆแหน่ก็ดีคือกันล่ะหวา <laughs>
<laughs> ค่ะ
อ่า
ดีใจว่าจักเกินจักหน่อยบ่
โอ้
จักหน่อยบ่ <laughs> มาลัยออนไลน์เพิ่นให้ลองให้เพิ่นฟัง <laughs>
สิบ่ได้ให้ซะบ่ล่ะ
เต้นสักหน่อย
ขอสักหน่อยเนี่ยค่ะเพิ่นขอ
แหน่จักหน่อย
FC เพิ่นว่าอยากได้ยินเสียงแม่ว่าซั่นว่าเพิ่นลำเป็นนางเอก
โอ้เพิ่นว่าอยากได้ยิน สิลำเป็นบ่ล่ะบ่มีแคน
เออ
แต่เก่าแม่บ่ขึ้นเวทีแม่ลำบ่เป็นเดะ
อืม
ลำเป็นแต่ขึ้นเวที
โอ้
แต่นี่ก็เมื่อยๆอยู่ มันกำลังใจหลายตั้งว่าบู๊ยป่านนี้บ่แม่นสิลำได้อยู่บ่ล่ะฮึ
<laughs>
แต่ว่าลำลำเดินบ่ทันได้เดะ เอาลำธรรมดานี่เนาะเอาประยุกต์เอายโสธรบานครึ่งเอาบัวบานครึ่ง
ค่ะ
บัวบานครึ่งคือจั่งยโสธรกาฬสินธุ์สารคาม สิเอาก่อนใดล่ะฮึ
<laughs> ได้
เอา
อ่าลองเบิ่ง
เมื่อยๆอยู่เด้อม่วนบ่ม่วนก็ฟังเอา ค่าค่ามาลัยนี่ล่ะ
<laughs>
แล้วมาบัดนี้ ทุกขังอนันตา ละเกินว่ามันสิสุดขอนนาใส่นอนยามรถแล่น หมายใจคิดถึงแฟนกว่าสิมาฮอดบ้านเด้อไกลไกล ก็แม่นละมา แล้วแม่เอ๋ยแม่ คิดเห็นเด้คิดเห็นใจผู้เพิ่นถ้าพร้อมมานั่งอยากฟังเสียง เงียงหูมาฟังลำม่วนอยู่บ่ หมอลำลอง แล้วฟังเสียงกลองหันห่าวเสียงแคนพร้อมเสียงปี แซกโคโฟนมโหรีมาสนุกคือกล้องหัวใจน้องจังซื่นบาน สาธุเด้อ พ่อเอ๋ยพ่อคอยไปเด้อฮอดบ้านบอนฟ้าการดินมันเขิน ไปเบิ่งเนินผู้ปอเข พุ่น ไปเบิ่งสาวเล่าน้อยพระบาทน้ำตาตนดังจนจนเบิ่งคนไหวอยู่บ่เศร้า เสินไปยาม เบิ่งโลดเจ้าบอนเขตทินดินภูปอ ง้อลงมาไทยเจริญบ้านอยู่หนูเด้อทางพ้น คันมีบุญให้ไปจ้างสาวหมอลำสิมาซอย ย่านไหลเด้อ อยากเป็นเด้อยากเป็นลูกไผ่ปอยไทยเจริญปูบ่เลี้ยงย่านเสียงเมียงนั่นแข็งหอย ย่านไหลเด้ย่านสนิทเมียดจอยสะไพปอยบ่ยอมเอา ย่านสาวนาง เมาพอปานกินสารเบื่อหนูจนเมางวน เอาละนอพอเพียงนี่ย่านมันเขินขาดท้องเรื่อง นิทานลำยังอยู่กวางเด้อต่อกวางเอ้ย ขั้นไป นา ให้เบิ่งไป ใส่พองามโอ้ย โอ้ ยโอ้ยเด้ นอ โอ้เกือบใจขาด เมื่อยก็เมื่อย โอ้ยได้ย้อนมาไล่เด้อนี่เด้อคันบ่มีมาไล่ไปบ่ได้
บ่เคยฟังคือกันค่ะ
<laughs> เมื่อย
โอ๊ย ม่วนอยู่เดะเนาะ
เฮ้ย
สิได้คือเพิ่นบ่บุนี่ค่ะ <chuckles> สุดยอดมากคุณแม่
<laughs> จะ เมื่อยพุ่นละเที่ยวหน้าจังเอาไหมเที่ยวเช้าก็นี่ถ้าก่อนเดี๋ยวนี้ก็ทั้งบ่มีแฮงได้เดี๋ยว เมื่อยขาก็ปวดแขนก็ปวด เมื่อยมีแต่แนวเมื่อยแต่ว่าหันใจก็สิบ่ทัน ห่างดันเดาซื้อมักแนวมักแล้วก็พอใจมาไล่นี่นะนี่
<chuckles>
อยากได้อีกอยู่คะแนนนี่ก็ได้สิมีกำลังใจหลายก็นี่อยู่กับบ่จัก
เพิ่นว่าเพิ่นร้องบ่ได้ติ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ หอมปากหอมคอค่ะ เพราะว่าแต่ก็บ่ได้เตรียมตัวนะคะ มื้อนี้มาเซอร์ไพรส์เพิ่นค่ะ เพิ่นบ่ได้เตรียมเสียงไว้
โอ้ย
เพิ่นบ่ได้วอร์มค่ะ
เฮ็ดเวียกอยู่ได้ดีพร้อม
<chuckles> บ่ได้วอร์มเสียง
เมื่อยๆอยู่พร้อมที่มาบ่ได้ตั้งใจมาจวดเอาโลดว่านี่
<chuckles> ค่ะ โอเคค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs>